สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมขบวนพาเหรดรถม้าคาร์นิวัลที่ลำปาง ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
ค่ะ รวมไปถึงขอบคุณภาครัฐภาคเอกชน
ไปดูด้วยกันครับ
ผู้ควบคุมการฝึกซ้อมค่ะคุณครูวิลาวันทวดี คุณครูปิยรัตน์สิทธิโสพลครูอมรเทพพยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งบอกว่าการแสดงในวันนี้ค่ะเป็นรูปแบบการโชว์ grand battle นั่นเองค่ะ
ครับผมซึ่งกรรมการนี่คือเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของคอกครับเลี้ยงม้า
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็มีรถม้านะครับขอเสียงปรบมือกับพี่อ้วนของเราหน่อยครับคันแรกครับท่านนายกสมาคมรถม้านครลำปางคุณอาคารินพิชยกุลครับ
นี่เป็น ซึ่งบอก ใช่แล้วค่ะนี่ก็บอกว่าเป็นรถม้าพระที่นั่งนั่นเองค่ะ
ครับผม
โอเคซึ่งบอกว่าม้าเนี่ยก็เป็นพาหนะนะคะชักจูงโดยสัตว์รถม้ารถม้าหรือว่าเกวียนเทียมวัวเนี่ยอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกไปค่ะว่าสัตว์เองเนี่ยก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นยานพาหนะในการเดินทางโดยใช้ล้อเลื่อนนะคะรถม้าที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเริ่มตั้งแต่รัชสมัยของ
ครับ รถม้าที่ยังหลงเหลือและมีอยู่ที่มากที่สุดในแถบอาเซียนนะครับและก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกว่าได้ครับที่เรายังใช้รถม้าเป็นยานพาหนะกันอยู่นะครับสำหรับ
ค่ะ
จังหวัดลำปางของเราครับ
ค่ะเอาละค่ะซึ่งบอกว่าพี่เอสขาประวัติของรถม้าเมืองลำปางเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยในช่วงวันที่หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะคะก็ช่วงสมัยรัชกาลที่ห้ามาพร้อมกับสถานีรถไฟลำปางเลยโดยรถม้าในขณะนั้นค่ะถือว่ามีบทบาทที่สำคัญมากต่อการคมนาคมการขนส่งแล้วก็การพัฒนาเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ซึ่งบอกว่ารถม้าเนี่ยมียาวนานมาแล้วนะคะนับเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้วค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับท่านนายกเทศมนตรีนครลำปางนะครับดรนิมิตจิวสันติการนะครับพร้อมกับท่านรองกิติและก็ท่านรองดวงเดือนนะครับท่านรองนายกที่นั่งมาพร้อมกับขบวนรถม้าพร้อมกับท่านสทแม่แดงของเราด้วยนะครับพี่เอ
ค่ะ นี่รถเจ๊กรถเจ๊ก
ท่านประธานชมรมร้านอาหารในจังหวัดลำปางวันนี้มากันทุกภาคส่วนครับเรียกได้ว่ามา
โอ้โห รถม้าพระที่นั่งไปแล้วพี่เอสก็จะมีที่ผ่านไปนะคะก็จะมี
ผ่านสิ่งปลูกสร้าง
รถเก๋งนะคะรถด็อกคาร์ทรถกระบะ
ครับ
อาคารสถานีรถไฟนครลำปาง
รถม้าวิกตอเรียซึ่งบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราได้อธิบายลักษณะแล้วก็ความแตกต่างความสวยงาม
และสะพานรัษฎาภิเษกอันเป็นหลักฐานสำคัญของความรุ่งเรืองของจังหวัดลำปาง
เลยนะครับร่วมกัน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ จ้า
ของจังหวัดลำปาง
ให้ลำปางได้โด่งดังไปทั่วโลกวันนี้ลำปางมีดีค่ะงานยิ่งใหญ่นะคะลำปางคาร์นิวัลครั้งแรกในประเทศไทยค่
ส่งผ่าน โตของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ครับ
ะ
นี่คือสิ่งที่เราภาค
อ่า
ลำปางในก่อนการผ่านภาพของวันวานที่แม้จะเรือนราง
ภูมิ นะครับท่านผอ. การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ขอ
แต่ก็
สำนักงานลำปาง
เสียง
ยังแจ่มชัดในความ
มาเองครับ
ด้วยค่ะ
ทรงจำของพวกเราชาวลำปางเสมอ
ท่านใส่ผ้าถุง
ภาพเศรษฐกิจในยุคสมัยนั้นเกิดจากการเข้ามาลงทุน
ไหม สวยงามมากนะฮะ วันนี้
ของ
ใช่แล้ว
ถือว่า
ชาวต่างชาติ
ค่ะ
ร่วมกันในการส่งเสริมและสนับสนุนนี่คือ
มากมายที่หลั่งไหล มาทำธุรกิจในจังหวัดลำปาง
ทททครับ
นี่ขบวนลำปางเรเนซองส์นะคะก็
สะท้อนผ่านภาพช้างลากซุง
ครับ
ที่ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมค้าไม้ให้เติบโตอย่างแพร่หลาย
เสนอลำปางยุครุ่งเรืองในรูปแบบผ้าขาวดำ มีช้างมีรถม้า มีเซรามิกมีภาพอาคารเก่าให้ได้เห็นนะคะก็อย่างที่บอกไป
ประทีปประทีปยุวพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลลำปางนะครับวันนี้ท่านก็ได้นำเอาขบวนมานะครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งบอกว่าสำหรับรายละเอียดของขบวนนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันค่ะพี่เอสส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการย้อนรอยโรงเรียนอนุบาลลำปางนะคะแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นอนุบาลลำปางกับการศึกษาไทยแล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นหนึ่งได้โดยที่ไม่พึ่งยาเสพติดนะคะอนุบาลลำปางก็เป็นหนึ่งโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดลำปางก็บอกว่ามีเรื่องราวมากมายตั้งแต่อดีตเสื้อผ้าเนี่ยเป็นงานแฟชั่นที่ทันสมัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับ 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 โดดเด่นและสามารถที่จะใช้ใส่ได้ทุกโอกาสนะครับวันนี้ท่านจะได้เห็นความสวยงามของการนำผ้าไทยแบบชาวเขามาประยุกต์มาออกแบบดีไซน์ให้สวยงามและเข้ากับธีมและสามารถที่จะนำเป็นแฟชั่นโชว์หรือว่าใส่ไปในโอกาสต่างๆได้นะครับ
สวยมาก เนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่เอสสามารถใส่ไปงานราตรีกาล่าดินเนอร์หรือแม้แต่การประกวดเวทีระดับประเทศตอนนี้เนี่ยเขาก็นำชุดผ้าไทยแบบนี้ค่ะ
ได้เลยครับ อ่า ครับ
ไปใส่เป็นชุดราตรีในการประกวดระดับประเทศแล้วนะ
ใช่แล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้
โอ้โหสวยงามมากพี่เอส
มีสาวงามมาด้วยนะครับ
ค่ะนี่มีนักรบนี่นี่
โอ้โห
เป็นนัก
ระวังนะครับระวังปืนเล็งไปทางไหนนะครับ
จ้ะ <laughs> อ่ะนี่ก็เป็นขบวนที่ห้านะคะที่กำลังผ่านสายตาของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่บริเวณห้าแยกหอนาฬิกานะคะขบวนรถม้าคาร์นิวัลจากสำนักดาบเจ้าพ่อทิพช้างนั่นเองค่ะ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนในขบวน
นี
เอาให้ตาย
่ หมายถึงเราเหรอคะหรือค่ะ
เขาครับ
เขาเนาะ
เออ
นี่นี่ระวังด้วยนะจ๊ะคนถ่ายคลิป
ครับ ใครแตกแอนตาซินจ่าย
โอ้ นี
แต่ถ้าลึกๆอันนี้เดี๋ยวแอนจ่ายเย็บนะฮะยินดีเย็บครับ
่ แผลแผลเย็บเย็บ เย็บ โอ้โห
โอ้โห
นี่
ครับ
ธรรมดาของการรบพี่เอสก็จะต้องมีการแพ้การชนะนะคะ
ครับ อ่า
นี่ดีนะถนนไม่ร้อนแล้ว
อันนี้ ขอขออนุญาตหากำบังได้ไหมครับ
<laughs> นี่โอ้โห
อ่าพี่ชิดระวังนะพี่ชิด
ระวังนะคะ
อ่าระวังจะเพิ่มไฟในตัวให้อีกนะครับ
ได้กลิ่นอายความเป็นยี่เป็งมากแล้ว อากาศร้อนๆแบบนี้นะ
ตอนย้อน ตะตอนย้อนมาเลยนะฮะ
นี่นะคะ
อ่า
นี่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญนะลูกเด็กๆที่เห็นเห็นพี่ๆเขาพ่นแบบนี้กลับบ้านไปหนูไปพ่นเองไม่ได้หนูต้องเรียนหนูต้องมีเทคนิคแล้วก็มีความเชี่ยวชาญก่อนนะ
ครับ ครับ ถ้าหนูอยากได้บ้านใหม่หนูก็ทำ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องทำตามจริงๆนะ
อย่าทำนะฮะน้ำที่พี่เขาอมแล้วก็ผูอมแล้วก็ผูเนี่ย
คำไทยอมและผูขอเป็นภาษาไทย
ฮะ อ่าอันนี้ไม่ใช่น้ำเปล่านะฮะ
เป็นน้ำมันก๊าซ
น้ำมันก๊าซนะครับอ่า
โอ้
อมแล้วผูอมแล้วผูนี่คือ
พรุ่งนี้ คือรังสีความร้อนเนี่ยพี่เอสพรุ่งนี้
ครับ มาถึงที่นี่เลย
ดิฉันต่อสู้
การฝีไม้ฝีมือ
แนวทางการต่อสู้พื้นบ้านตบมาหาบค่ะ
ครับ ลำดาบเสร็จก็ตบมะพร้าวนะครับเป็นการผสมผสานแบบเขาเรียกว่าท่วงท่าแบบมวยไทยเข้าไปด้วย
ต้องใช้ ต้องใช้ความฝึกการฝึกฝนเช่นเดียวกันนะสำหรับการตบมะผาบ
ครับ และนี่คือการจำลองหรือว่าการสมมุติกันมานะครับพ่อหนานทิพย์ช้างของเราพร้อมกับดอกไม้และก็ผีเสื้อระยิบระยับให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ชื่นชมกันครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆด้วยครับ
จ้า สวยมากค่ะซึ่งบอกว่าสำหรับแนวคิดในรูปแบบขบวนนี้นะคะพี่เอสเขาเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสีเขียวค่ะการนำองค์ความรู้และก็เทคโนโลยีมาประยุกต์กับการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืนมากขึ้นในการพัฒนาเศรษฐกิจซึ่งเน้นความร่วมมือจากผู้ประกอบการให้ดำเนินธุรกิจท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบลดผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังเป็นการแบ่งปันประโยชน์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับมีรถม้าสามคันรถบุปชาติแสดงโลโก้ของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดลำปางพร้อมตกแต่ง
สวยมากสวยมากน้องนานะหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะเขาไม่ได้ยินเราได้เลยแต่คิดว่าใช่นานะ
อ่า ครับเพราะว่าตอนนี้สองข้างทาง
อ่าสวัสดีค่ะ
ว้าวน่ารักสวยงามทุกคนเลยนะครับ
อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันจะแต่งตัวเป็นอินเดียแดงเงี้ยพี่เอสพี่เอสสู้แอนให้ไหวนะ
พรุ่งนี้นะ
อ่า
จะแต่งแบบนี้เลยใช่ไหม
ฉันทนหนาวฉันทนร้อนได้
งั้น พี่ไม่ใส่อะไรเลยไปพรุ่งนี้ <laughs> เอาสิว่าใครจะหนักกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวยงามมากๆเลย
บ จาก
นี่ดีนะคะท่านอยู่แค่คันนี้ถ้าอยู่คันที่พ่นไฟนี่คือไม่เหลือแล้วนะ
Endo Academy ไม่เหลือแล้ว
คนนกคนเอ๋ยไม่เหลือแล้วนะคะ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆสาวงามของเราด้วยครับ
สวยงามมากค่ะสำหรับขบวนที่หกนะคะและนี่คือเสียงจาก เขาบอกว่าและนี่คือเสียงจากกระเทย น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
ลำปางเรนโบว์ แอล จี บี ที คิว Pride Parade ทุกเพศเท่าเที
เออ เย
ยม
้ สวยมากๆนี่ก็เป็นขบวนความหลากหลายทางเพศซึ่งบอกว่าตอนนี้ค่ะเราไม่ปิดกั้นไม่มีไม่ปิดโอกาสแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ ต้องนะครับ
ทุกเพศค่ะมีสิทธิแล้วก็เสรีภาพเท่าเทียมกั
เท่าเทียมกันนะครับ
น
ซึ่งขบวนนี้ครับการขับเคลื่อนให้มีการยอมรับกลุ่ม
น่ารักมาก จ้า
แอล จี บี ทีคิวนั้น
สวัสดีหนุ่มๆในขบวนด้วยนะคะ
มีมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ
น่ารักมากน่ารักมากสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ปอนค่ะ ฮัลโห น่ารักมากนี
ครับน่ารัก่ผมจำเธอได้เธอได้ตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไรนี
หน่อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
่แต่เสียงขบวนที่เจ็ดตัวไปอยู่โน่นแล้วเสียงยังมาแบบหลอกหลอนเราอยู่อ่ะ
ดังมากครับ power ดังมากโอ้โหสีเหลืองนี่แบบแจ่มเลยนะฮะ
เออ ก็คือ น่ารักน่ารัก นี่เป็นผีเสื้อพี่เอส
ครับมีดอกไม
ก็จะเป็นแนวผีเสื้อ้จ้ามีดอกไม้
อ่ามีอะไรนกเงือก
<laughs> เหรอ
เนี่ยฮะ
ไก่ฟ้า
หัวนกแก้ว
แนวพาเที่ยว
แต่
พาเที่ยวชุมชนใช่ไหมพี่เอส
แต่
นี่สวัสดีค่ะ
แต่
นี่ไม้ย่องไม้ย่อง
เอออันนี้คือ
ไม้ย่อง
รถม้านะครับก็มีเพลงนี้
อ่า ดีค่ะ
สวัสดีครับโอ
อ๋อนี่ไงยุคเรเนซองส์เห็นไหม
้ ครับเรเนซองส์
ก็จะเป็นความรุ่งเรืองที่แบบว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยใครที่จะนั่งรถม้าได้เนี่ยพี่เอสต้องเป็นคนรวยเป็นเศรษฐี
ครับ อ่า นั่งมาชมวิว
เป็นเจ้าขุนมูลนายตกเย็นแดดร่มลมตกพวกเศรษฐีเจ้าขุนมูลนายใน
ครับ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อครับว่าว้าวมาแล้วครับนุ่งซิ่นพากันแอววันนี้อาจารย์บัมนะครับนำรถมามาร่วมกับทางกลุ่มนุ่งซิ่นเห็นไหมครับเขาจะมีการ
สวัสดีค่ะ เออเออเจ้า มา
ใส่เสื้อผ้านุ่งซิ่น
จ้า
มาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมในการแต่งกาย
นี่นี่นี่ จะนุ่งสิ้นอย่างเดียวไม่ได้ต้องฟ้อนถึงจะครบ
ต้องฟ้อน อันนี้เขาเรียกฟ้อนแงนครับ
ฟ้อนแงนฟ้อนแงนอ่า
อ่า นุ่งซิ่นพากันแอวนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะนี่เขาแข็งแรงมากเลย
ขอเสียงปรบมือด้วยครับขอเสียงปรบมือหน่อย
เนี่ยรถเบรกก็มาถ้าเป็นแอนยืนนี่คือเบรกปุ๊บนี่หัวสวบแล้วนะ
โอ้โห ครับคืนนี้พี่เบ้าล้านนาของเรานะครับนำทีมฟ้อนโชว์มาเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
พี่นุชก็มาด้วย
สวัสดีเจ้า
วันนี้สาวล้านนาของเรานะครับพี่เล็กก็มาโอ้ยมากันเยอะเลยนะครับ
ใช่แล้วเต้น
นี่ไงนี่ไงมาเต้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออทุกท่านครับขอเสียงและเสียงปรบมือให้กำลังใจกับม้าหน่อยฮะขอเสียงปรบมือกับน้องม้าหน่อยครับน้องม้า
เย้ น่ารักมากๆเลย
น่ารักมากครับทั้งคนขี่ม้า
หมายถึงอายุรวมกันเหรออ่ะเห็นไหมก็จะขับรถพุ่งชนอยู่แล้วเนี่ย
นั่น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 
โอ้
สงสัยครับคนขับอายุพันแปด
ไม่เพราะพี่เอสบอกว่าทั้งคันรวมกันละพันแปดเนี่ยนี่เป็นรถไม้นะพี่เอส
อะไร ครับรถไม้เป็นรถโบราณ
อืม
อ่าแต่ยังใช้ได้ครับ
โอ้
ยังใช้ได้ในยุคปัจจุบันนี้
จริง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  โอ้โหอยากนั่งอ่ะพี่เอสเอ็นไปจริงๆนะ
ย้อนยุคตะวันตกคาวบอยพันแปดครับลองไปดูไหม
สวยมาก
อ่า ขอขอให้รถรถไม้เวียนมาที่หน้าเวทีหน่อยได้ไหมฮะ
จอดได้ไหม แล้วยังไงแล้วให้ฉันเข็น
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับรถแบบโบราณดูรถคันนี้
โอ้ย รถเกวียนรถเกวียน
คลาสสิกมากครับ อ่าเทียมเกวียน
สวัสดีค่ะด้านบน
มีน้องวัวด้วยนะครับ
ใช่ หัวชมยาก
ขอ
ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะคะ และไปกินเที่ยวออกกำลังกายสร้างเสริมสุขภาพ และใช้ชีวิตให้มีความสุขไปกับเราค่ะ